สวัสดีครับ พี่ปอมนักพับกระดาษนะครับ พี่ปอมเพิ่งไปดูหนัง หนังไทยเรื่องหนึ่งมานะครับ ในหนังเนี่ยมีการห่อของขวัญเป็นรูปนกกระเรียนด้วยนะครับ ก็เลยมานั่งศึกษาดูว่าเอ๊ะจะมีวิธีการพับหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ไปพบมาแล้วก็จะมา มาแชร์ให้ให้พวกเราได้ทำตามกันนะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เหมือนนกปกติเนี่ยแหละ แต่ว่าที่หลังของมันเนี่ย เอ่อ เหมือนกับมีช่อง ไว้ใส่ของขวัญลงไปนะครับ แล้วก็สามารถ เย็บปิดปิดมาได้ แบบนี้ เริ่มจากเรามีกระดาษ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ถ้าเกิดว่าของที่เราจะใส่ใหญ่หน่อย เราก็ต้องเตรียมกระดาษแผ่นใหญ่หน่อยนะครับ เราพับครึ่ง เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อสร้างเส้นทแยงมุม จากนั้นเปิดออกนะครับ ได้เส้นทแยงมุมหนึ่งเส้น คราวนี้พับ มุมด้านข้างเข้ามาครับ ทำให้เกิดเป็น เป็นมุมแหลมๆที่ด้านบนนะครับ สร้างมุมหัวจรวดที่ด้านบนนั่นเอง คราวนี้เราพลิกกลับมาด้านหลังนะครับ พามุมแหลมๆที่อยู่ทางด้านล่างเนี่ย พาขึ้นไป หามุมที่อยู่ด้านบนครับ ปึ๊บ พลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้จะมีซองอยู่สองฝั่งนะครับ ให้เราแหวกซองนะครับ แล้วก็ดันลง ปิดพื้นที่สีขาว ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า อีกด้านหนึ่งด้วย ปึ๊บ เสร็จแล้วพลิก มุมสามเหลี่ยมด้านบนนี้นะครับ พลิกลงมาครับ จากนั้นก็พับครึ่ง พอเราพับครึ่งเสร็จนะครับ อย่างแรกที่เราจะเห็นก็คือ นี่ เจ้ามุมแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ย นักพับกระดาษทั่วโลกเนี่ยเขาเห็นเป็นครีบปลานะครับ เขาก็เลยเรียกเจ้าแบบพับเนี่ยว่าแบบพับพื้นฐานปลา เพราะว่ามันมีครีบปลาอยู่ตรงนี้นั่นเอง แต่เราจะเปลี่ยนครีบปลาตรงนี้เป็นปีกนกนะครับ เราก็จับเขาตั้งขึ้นแบบนี้ จับเขาตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็ล้วงเข้าไปในซองแหวกซอง แล้วก็กดลง แบ่งสองฟากให้ เท่าๆกันนะครับ จากนั้นถ้าเกิดใครเคยพับนกมาแล้วนะครับ จะรู้ว่าขั้นตอนต่อไปก็จะเหมือนกันขึ้นปีกนกนั่นเองนะครับ เราก็จะแหวก แหวกซองด้านล่างนี้แง้มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ผลักมุมที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ ขึ้นไปหามุมด้านบนนะครับ จากนั้นก็ พับเก็บขอบที่อยู่ด้านข้างเข้ามาเจอกันตรงกลาง ดูใหม่นะครับ จากเดิมเป็นแบบนี้ เราจะพับ พลิกมุมนี้นะครับ ขึ้นไปหามุมด้านบนนะครับ โดยการแง้มขึ้นเล็กน้อยแบบนี้ แง้มขึ้นเล็กน้อยนะครับ จากนั้นพับเก็บขอบด้านข้าง เข้ามาเจอกันที่เส้นกึ่งกลาง แล้วเราก็จะทำอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะครับ พลิกกลับด้านแล้วทำเหมือนเดิม นะครับ ก็จะได้เป็นปีกนกสองฝั่งแล้วนะครับ หัวนกกับหางนกนะครับ เราก็จะพับ แนบแนว เส้นแนวกึ่งกลางนะครับ พับขึ้นไป เจอกันนะครับที่ด้านบน จากนั้นเปิดออกครับ เราต้องการรอยเฉยๆนะฮะ ก็จะได้รอยมาเรียบร้อยนะครับ ของจริงเราจะพับ ยุบตัวเข้าด้านในนะครับ ตรงนี้จะเป็นซองอยู่ใช่ไหมครับ ด้านบนจะเป็นซองอยู่ เราจะพับยุบเข้าด้านในไปตามรอย สองข้างเลยนะฮะ เสร็จแล้วให้เราเปิดเหมือนเปิดหน้าหนังสือเนี่ยนะฮะ คือจุดประสงค์ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราจะเอา มุมที่หัวนะครับ กับมุมที่หางเนี่ย ด้านบน มุมด้านบนเนี่ย ตวัดลงมาด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการก็คือเราจะเปิดเหมือนกับเปิดพลิกหน้าหนังสือนะครับ แล้วก็ตลบ มุมด้านบนลงมาก่อน ตลบมุมด้านบนลงมาก่อน จากนั้นก็ปิดคืนที่เดิม มุมที่เคยอยู่ด้านบนก็จะตลบลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ทำอย่างนี้สองด้าน พลิกเปิดเหมือนเปิดหน้าหนังสือนะครับ แล้วก็ ตวัดลงมา จนสุดนะครับ แล้วก็ปิดคืนที่เดิม จากนั้นเราก็ต้องเก็บ คอนกให้เรียบร้อยนะครับ โดยการพับ พับมุมด้านข้างนะครับ ปิดเข้ามา อ่า เราอาจจะให้ ซ่อนอยู่ ด้านหลังปีกนกก็ได้นะครับ พลิกกลับด้านแล้วทำเหมือนเดิมนะครับ พับเก็บคอนกเข้ามา ซ่อนเก็บไว้หลังปีกนกสักหน่อย จากนั้นนะครับ เราได้หัวนกกับหางนกเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้อง ตวัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ พลิกเปิดมาแล้วก็ตวัด หัวนกขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ด้านหางก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ฝั่งที่มีเป็นหัวเนี่ย เราก็ทำปากให้เขาด้วยนะครับ ก็ กดลงมา กดปากลงมานะครับ กางปีกให้เรียบร้อยสักหน่อยนะครับ เอาละเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้นกที่มีช่อง ช่องอยู่กลางหลังนะครับ พร้อมที่จะใส่ของขวัญ เราก็ใส่ของขวัญเข้าไปนะครับ ก็จะพบว่า เราสามารถเย็บปิดปาก ปิดปากถุงได้นะครับ กลายเป็นการห่อของขวัญที่เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครนะครับ ออกมาเป็นห่อของขวัญที่เป็นรูปนกได้ด้วยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ กับสมาชิกชมรมนักพับกระดาษไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอให้ธรรมะคุ้มครองทุกคนนะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ แล้วก็ขอฝากชมรมนักพับกระดาษไทยเอาไว้ด้วยนะครับ ก็เข้า Google เลยแล้วค้นว่าพับกระดาษหรือว่าเข้า Facebook แล้วค้นว่าชมรมนักพับกระดาษไทยก็ได้ครับ สวัสดีครับ